สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 27 เดือนกันยายนปี 2568 นะคะเราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน ความคิดความรู้สึกคำพูดของศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ ว่าถ้าหากเขามีโอกาสได้พูดกับคุณได้คุยกับคุณได้บอกคุณแล้ว เขาจะพูดเขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสมมาพลังงานของคุณนึกถึงใบหน้าของศัตรู นึกถึงคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับเราไว้นะคะ ถ้าเขาพูดกับเราได้ เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรอคอเรียส ราศีกุมธาตุลม มูลราศีมีนราศีกรกฎ มาราศีเมษราศีพิจิก Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เลโอ ราศีสิงห์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรมกร ลิบาราศีตุลธาตุลม ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 5 11 14 26 7 17 19 แล้วก็ 20 นะลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าณตอนนี้เวลานี้มีพลังงานของศัตรูนะคะคนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ยเขามาส่องมาดูคุณบ้างหรือเปล่านะคะเขามาส่องมาดูแล้วเขาเห็นอะไร ในตัวของคุณ มีคนมาสืบมาส่องไหมมาดูซิ พลังงานของ ศัตรูตอนนี้ <laughs> เขาเหมือนอารมณ์เซ็งๆนะคะเหงาๆว่างๆชีวิตว่างๆถามว่าส่องไหมส่อง สืบ แล้วก็คอยที่จะตัดสินหรือว่าพูด หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบถ้าคุณทำผิดนะเขาจะตัดสินลงโทษคุณเลยให้ใบแดงคุณนะอาจจะมีการพูดหรือว่าแสดงออก ในความคิดในความรู้สึกที่แบบไม่ชอบคุณ แล้วก็ ศัตรูก็ไม่ไว้ใจคุณด้วยนะคะก็แอบแอบ ดูอยู่แล้วก็แบบไม่ไว้ใจว่าเอ้ยคุณคงจะเหมือนกับว่า ให้อภัยเขานะคะไม่ถือโทษไม่โกรธเขาแล้วมั้งอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเขายังเหมือนกับมีความสงสัยมีความระแวง ว่าคุณเนี่ยจะพูดจะทำอะไรกับเขาเนี่ยเขาซ่อนไม้เตรียมนะตีหัวคุณ ไม่ไว้ใจคุณนะคะ ศัตรูเห็นว่าคุณมีชีวิตที่อิสระนะคะเรียกว่าเหมือนกับปล่อยวางหรือว่าเหมือนกับเป็นคนที่ปลดปล่อยปัญหาบางอย่างแล้วจิตใจสบาย นะคะ แล้วก็เขารู้แหละว่าความเจ็บปวดที่คุณได้เจอ หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์ความทุกข์อกทุกข์ใจ ที่เขาเป็นคนที่กระทำกับคุณเนี่ย มันยังอยู่ คุณยังเก็บนะไว้ในใจอยู่ยังเหมือนกับว่าแม้จะอาบน้ำชำระล้าง ออกแค่ไหนมันก็ยังไม่ออกอ่ะ มันฝังอยู่ที่จิตใจอ่ะสามดาบอ่ะคำพูดการกระทำ นะคะ หรือว่าพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยสิ่งที่คือพลังงานคุณคือเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีนะ มีสิ่งดีๆเข้ามา แต่พลังงานของศัตรูคือเซ็งนะคะทำไมประมาณที่แบบว่าเหมือนรอคอยโอกาส เมื่อไหร่โอกาสจะมาถึงฉันบ้างนะ อะไรประมาณเนี้ย และพลังงานของคุณเนี่ยคือ คุณน่าที่จะเหมือนกับได้รับความเจ็บปวด ความทุกข์ใจนะจากคำพูดหรือว่าการตัดสินของเขาแหละ นะเขารู้แหละว่าคุณน่ะไม่ชอบหรอก ไม่มีความสุขหรอก นะไม่ได้ให้อภัยเขาจริงๆหรอก แต่ด้วยความที่แบบตัวของคุณเนี่ยได้รับความเจ็บปวด รู้สึกแย่นะ เหมือนตัวของเขาเนี่ย รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างว่า ถ้าแบบเจอหน้ากันคุยกันนะ คุณอาจจะไม่อภัยเขา นะคะ ไม่ได้แบบ ให้อภัยแบบบริสุทธิ์หรือว่าจริงใจอะไร นะก็เป็นการที่แบบคือเขา ยังเข้าใจคุณ ในรูปแบบของการที่คิดว่าคุณน่ะยังโกรธยังเกลียดยังไม่ให้อภัยเขานะคะพลังงานของศัตรูเหมือน เห็นว่าชีวิตของคุณอยู่ดีมีความสุขอะนะมีเพื่อนมีสังคมใหม่มี เรียกว่ามีชีวิตที่ดีโดยที่ไม่ต้องง้อเขานะคะ ไม่ต้องการที่แบบจะให้เขาเป็นเพื่อนก็ได้นะเป็นเพื่อนที่ไม่จริงใจ นะพลังงานของคุณเป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางมีความรู้มีความสามารถ นะคะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าอธิบายหรือว่าให้ความรู้ผู้อื่นนะคะที่มันโดดเด่นอ่ะเป็นคนที่มีความโดดเด่นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะและชีวิตของคุณน่าที่จะ เหมือนกับอาจจะมีในเรื่องของโอกาสนะคะมีคนเข้ามารักคุณมากมายมีคนที่แบบเหมือนต้องการที่จะ จีบคุณหรือว่าต้องการจะแต่งงานกับคุณหรือว่าคุณอาจจะแต่งงานใหม่มีครอบครัวใหม่มีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้วพลังงานของศัตรูเหมือนคล้ายๆเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนต่างวัยคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของการที่ อาจจะเฝ้าส่องเฝ้าดูชีวิตของคุณอยู่แล้วคอยตัดสินนะคะหรือว่าคอยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ชื่นชม ในสิ่งที่คุณทำสักเท่าไหร่นะคะนี่คือพลังงานของศัตรูที่สืบส่องชีวิตของคุณอยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดพลาดก็อาจจะโผล่มาก็ได้นะ มาวิจารณ์มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าหากศัตรูเขามีโอกาสพูดกับคุณเนี่ย เขาจะพูดอะไรกับคุณ เขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่านตามหน้าไพ่เนาะทุกคน ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพูดกับคุณหรือเปล่า มาขอโทษมาขออภัยคุณหรือเปล่านะคะ ว่าเขาจะสำนึกผิดอะไรไหมในสิ่งที่เขาทำกับคุณ เหมือนกับเวลาที่ศาล พิพากษาตัดสินลงโทษ คนอื่นเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเหมือน สั่งตัดสินประหาร แล้วก็อาจจะมา รู้ความจริงหรือว่ามีข้อมูลบางอย่างมายืนยันว่าคนคนนั้นไม่ได้ทำผิด แต่ คนที่ถูกตัดสินถูกศาลตัดสินไปแล้วเนี่ย ได้รับคำตัดสินไปแล้ว ถูกประหารไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว นะแล้วก็จะให้กลับคืนมาได้ไหมก็ไม่ได้ ฉะนั้นไม่ว่า จะตัดสินคนอื่นด้วยความคิดด้วยความรู้สึกด้วยคำพูดใดๆนะคะต้องมีข้อมูล หรือไม่ควรที่จะไปตัดสินใครนะคะทำร้ายใครเพราะมันเป็นบาป นะคะ มันเป็นกรรม ที่แบบจะตามมาทีหลัง เราก็ไม่รู้ว่านะคะ คนที่แบบคือนั่งอยู่บนศาลตัดสินหรือว่า ตัดสินคนอื่นให้นะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่า เรียกว่าเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะได้รับกรรมอะไรไหม เราไม่รู้นะคะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่แต่การที่จะใช้หน้าที่ไปในทิศทางที่ผิดทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าคนนั้นไม่ได้ผิด นะไอคนนี้มันผิดมันเอาเงินยัดโต๊ะนะยัดใต้โต๊ะอะไรเงี้ยแต่ไปตัดสินให้คนบริสุทธิ์ผิดแล้วก็ถูกประหารเสียชีวิต ท้ายที่สุดแล้วนะก็มีกรรมในการชดใช้เหมือนกัน แต่เราก็ ไม่ละลาบละลวงเพราะว่าเขา ศาล นะคะตัดสินที่จะทำแบบนั้นเองนะสุดท้ายที่สุดเนี่ย คือเขาอาจจะได้รับผลกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่ทราบได้ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผลกรรม มันจะมาช้าหรือว่ามาเร็ว นะคะขึ้นอยู่กับคนคนนั้น ที่สร้างกรรมตัดสินคนอื่นด้วยคำพูดด้วยการกระทำแล้วทำให้ชีวิตของคนที่บริสุทธิ์ นะคะเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ผิดพลาดล้มเหลวลำบากเนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว คนที่ตัดสินคนอื่นนะพูดจาไม่ดีใส่คนอื่นก็จะได้รับผลกรรมกลับคืนมาเหมือนกัน นะหนักเบาอยู่ที่การกระทำณเวลานั้นของคนคนนั้น นะเชื่อในผลของบาปบุญคุณโทษนะเชื่อว่าปัจจุบันเนี้ยกรรมติดจรวด เชื่อว่าทำอะไรได้รับผลกรรมเพราะว่าดาวพฤหัสนะมีการโคจรยกย้าย นะจากภพวินาศของ เมืองไทยประเทศไทยนะมาอยู่ภพที่ดีแล้ว นะก็ภพเรือนใดของลัคนา 12 ราศีเนี่ยนะคะจะแตกต่างกันมากน้อยนะจะส่งผลดีผลร้าย แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับลัคนาราศีนั้นๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าหาก ศัตรูนะเขามีโอกาสที่จะพูด หรือว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขาจะพูดเขาจะทำอะไร ตอนนี้เวลานี้นะคะอาจจะเป็นความคิดความรู้สึกของเขา8ถ้วย King of Pentacles ว่านะคะเขาพูดเขาทำให้คุณเหมือนกับต้องระหกระเหินเร่ร่อนอะนะคะเหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเปลี่ยนกะย้ายกะอะไรเงี้ย เพราะว่าคำพูดของเขาเลย ใช่ไหม เพราะว่าคำพูดการกระทำของเขาเลย มีผล ต่อชีวิตจิตใจของคุณมีผลต่อความมั่นคง ในชีวิตของคุณมีผลต่อการงานการเงินของคุณมากๆถ้าแบบว่า เขาไม่พูดทำให้คุณแบบต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าเดินทาง นะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปเนี่ย คุณอาจจะมีในเรื่องของ การเงินเข้ามามากมาย หรือว่านะมีช่องทางทำมาหากินที่มั่นคง มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้ผู้คนเคารพยกย่องคุณนะคือพูดให้คนเข้าใจคุณผิดในเรื่องของความรู้ความสามารถพูดทำให้คุณน้อยเนื้อต่ำใจพูดทำให้คุณไม่มั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเอง นะแล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับต้อง เดินทาง ต้องระหกระเหินเร่ร่อนนะคะแต่ว่าคุณเน่ะเป็นคนที่เหมือนมีโอกาสอะ มีช่องทางมีโอกาสเข้ามาให้เลือกมากมายฉะนั้นคุณไม่ได้แบบเหมือนกับ ถูกเขาบีบนะคะแต่คุณก็ยังมีโอกาสช่องทางทำมาหากินอีก นะคือคำพูดของเขามีผลต่อการเลือกเส้นทางชีวิตของคุณนั่นแหละ นะคะก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เหมือนกับว่าแทนที่คุณจะมีในเรื่องของจิตใจที่ดีมีความมั่นคง นะคะ มีในเรื่องของรายได้เข้ามาเยอะแยะมากมายแต่เขาเป็นคนที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ย เหมือน เหลือช่องทางทำมาหากิน ช่องทางเดียวก็ได้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือไม่มั่นใจในความรู้ความสามารถและมีปัญหาในเรื่องของการเงิน และ ศัตรูถ้าเขา มีโอกาสพูดกับคุณ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยกลับมาเป็น ภรรยาสามีเป็นครอบครัวเหมือนกันเหมือนเดิมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นพลังงานของคู่รักคนรัก ที่แบบเหมือนอาจจะทิ้งคุณไปไปเลือกความสัมพันธ์อื่น นะคะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อาจจะไปเลือกมือที่สามอาจจะไปเลือกแต่งงานกับคนอื่นแต่ตอนนี้เวลานี้ คุณรู้ไหมว่าชีวิตครอบครัว นะชีวิตของ ศัตรูหรือว่าคนที่เขาทิ้งคุณไปไปมีครอบครัวใหม่ ชีวิตของเขาเหมือนกับว่า ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขอะเหมือนอยู่ไปวันวันหนึ่ง นะแล้วก็ เหมือนกับพยายามที่จะ แก้ไข ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะเหมือน เรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนะกับการที่แบบแม้จะมีครอบครัวแต่รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อครอบครัวนะคะไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคนคนนี้ คือไม่มีความเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่มีความรัก นะก็ยังทำพฤติกรรมที่แบบทำให้ภรรยาสามีคู่รักคนรักเจ็บช้ำน้ำใจเพราะความเจ้าชู้เหมือนเดิมอยู่นะคะ และ ศัตรูของคุณเนี่ย เขาเคยทำอะไรกับคุณไว้ บางคนบางท่านเนี่ยศัตรูของคุณอาจจะ พูดจา เหมือนการกระทำคำพูดที่ทำให้คุณเรียกว่า เสียอกเสียใจเป็นในเรื่องของ การงานการเงินเพื่อนสังคม นะคะคนที่รู้จักกับคุณ มองคุณในแง่ลบอะ มองเหมือนกับว่าตัวของคุณ ไม่เก่งไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถนะไม่มีความอดทนไม่มีความเป็นผู้นำนะคะไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะคะ ไม่มี ความที่แบบเหมือน เรียกว่า ดูไปแล้ว เหมือนเป็นคนที่ไม่กล้าเป็นคนที่ไม่กล้าสู้หรือว่าไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่าง ไม่น่าเชื่อถือ นะไม่น่าเคารพรัก ไม่มีความที่แบบเรียกว่า ความรู้ความสามารถ นะเกี่ยวกับอาชีพการงานนั้นนะเหมือนพูดหรือว่าทำให้คนอื่นเขามองคุณในแง่ผิดๆว่าคุณไม่เก่งคุณไม่มีความรู้ความสามารถนะสอนอะไรก็ไม่จำอะไรประมาณนี้นะมันเป็นการดูถูกความรู้ความสามารถของคุณหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานนะที่เหมือนกับว่า คุณทำอยู่แล้ว ทำให้คุณไม่มั่นใจ ในตัวเองในความรู้ความสามารถของคุณนะคะทำให้ผู้คนไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจในความเก่ง นะคะในพรสวรรค์ที่คุณมีก็ได้ มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือพูดจาว่าร้ายในเรื่องของอาชีพการงานที่คุณทำ ส่งผลทำให้มีผู้คนมากมายที่แบบ เรียกว่าไม่เชื่อไม่ไว้ใจในความรู้ความสามารถของคุณอย่างเช่นเป็นหมอดูอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีคนมาพูดจาไม่ดีหรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับชื่อเสียงของคุณ สร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของคุณ นะคะมีผลต่ออาชีพการงานของคุณทำให้คนไม่ไว้ใจในอาชีพการงานของคุณเนี่ยนะคะก็เลยเหมือนกับว่าคือคุณอาจจะเหมือนกับเรียกว่าถูกโจมตี นะจากพลังงานของศัตรูเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่ เขาจะพูดกับคุณนะต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาอยากจะพูดอะไร เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกแย่ที่เขาทำให้คุณ ไม่มีความสุข เขาทำให้คุณเหมือนกับว่าคือประสบพบเจอปัญหา เรื่องราวการงานอะดูเหมือนไม่มีอนาคตไม่มีความสุข นะไม่สามารถที่จะ เรียกว่า ทำธุรกิจการงาน และประสบความสำเร็จนะไม่สามารถที่จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงหรือว่าบางคนท่านเขาอาจจะพูดหรือว่าทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานทั้งๆที่คุณ ก็นะคะมีความรู้ความสามารถเก่งนะแต่เขากลับพูดหรือว่าทำให้คุณเหมือนเดือดร้อนอ่ะทั้งๆที่คุณก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ นะคะแต่ก็ทำให้คุณต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะทำให้คุณอึดอัดในสถานที่ทำงาน เขารู้สึกเสียใจ นะคะ ถ้าหาก สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไข คำพูดเหล่านั้นได้เขาอยากจะเหมือนกับเรียกว่าพูดให้กำลังใจคุณ นะเหมือนให้สิ่งตอบแทนอะไรบางอย่างกับคุณ นะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าหันมาพูดดีใส่ใจดูแลคุณแล้วก็แนะนำหรือว่าพูดนะสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณนะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะคะจะได้เหมือนกับว่า เปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติของผู้คน ให้กลับมาชื่นชมสนับสนุนคุณเหมือนเดิมอะประมาณเนี้ยคือถ้าแบบ สามารถที่จะพูด หรือว่าสามารถที่จะประกาศบอกผู้คนอื่น ได้โดยที่แบบ ไม่รู้สึกว่าเหมือนคือเขาก็กลัวคนอื่นนะจะโกรธจะเกลียดเขาอะไรประมาณเนี้ยถ้าพูด ชื่นชมคุณยกย่องคุณให้คนอื่นได้ฟังว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามและเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถเป็นคนดีอ่ะ นะควรค่าที่จะได้รับการชื่นชม นะถ้าเขาพูดได้ เขาจะพูดนะคะแต่รู้สึกว่าสองคาถาตรงนี้คือแบบ คือพูดไม่ได้อะนะคะกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าคนอื่นได้เหมือนกับเข้าใจคุณผิดไปแล้วนะคะ และถ้าหากเขาอยากพูดกับคุณเนี่ย เหมือนเขาอยากจะขอโทษคุณอะขออภัยขออโหสิกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาได้รับผลของกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มีผลต่อการเงิน มีผลต่อการงานมีผลต่อชีวิตของเขาเขาก็น่าที่จะเป็นคนที่แบบเรียกว่าเดอะสตาร์เนาะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือว่าอาจจะเป็นนะครูบาอาจารย์ ก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ทำอาชีพเดียวกันกับคุณนะเป็นเหมือนกับคนที่ได้รับความสำเร็จแต่ตอนนี้ชีวิตของเขา ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน นะคะล้มเหลวชีวิตก็เรียกว่าดิ่งดาวเหมือนกันนะชีวิตเหมือนกับว่า ไม่ได้รับความสำเร็จหรือว่าทำอาชีพการงานแล้วคือก็ ล้มเหลวอะ The Strength เนี่ยคือเหมือนกับว่า ต้อง ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าอดทนรอกับสถานการณ์เหมือนทำเวรทำกรรมไว้แล้วแล้วก็มารับผลกรรมนะที่เคยทำกับคุณณตอนนี้เวลานี้คือไปแก้ไขหรือว่าไปขอขมาไปขออโหสิกรรมกับคุณไม่ได้แล้วเพราะว่าผลกรรมมันกำลังทำงานอยู่ณตอนนี้เวลานี้ นะคะจึงทำให้เขามีความรู้สึกว่า ถ้าแบบก่อนหน้านี้สามารถที่จะ ขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณได้เขาก็จะทำนะแต่ตอนนี้เขารับกรรมอยู่นะคะเห็นไหม ขอโทษขอโอกาส บางกรณีบางคน ขอโทษขอโอกาสที่เหมือนกับว่าอาจจะตัดสินใจผิดๆนะคะไปเลือกสิ่งไม่ดี นะผิดๆหรือว่าไปเลือกทำอะไรที่มันผิดๆเนี่ยนะส่งผลทำให้ตัวของเขาตอนนี้อึดอัดมากถ้าเป็นในกรณีที่แบบเป็นคู่รักคนรัก ที่เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะไปเห็นว่าคนอื่นดีกว่าคุณนะมือที่3ดีกว่าคุณแล้วก็ทิ้งคุณไปนะตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของเขานะกับสิ่งที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกอึดอัดมาก ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันทุกวันไม่ได้รักกันเลยนะมีแต่แบบความที่วุ่นวายสับสนในชีวิตเครียดกดดันอยากจะหาโอกาสอยากจะหาทางหนีทีไล่อยากจะแบบคือเคลียร์ปัญหา ไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออยากจะให้มีชีวิตที่สงบสุขร่มเย็นอะไรประมาณเนี้ยอยากจะเป็นอิสระ นะคะอยากจะเป็นโสดอยากจะแบบคือใช้ชีวิตที่มันอิสระเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว นะคะหรือว่าพลังงานของคนที่แบบ เหมือนอึดอัดในสถานที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาชีพการงานที่เขาทำณตอนนี้เวลานี้แม้เขาจะเคยมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้รับการชื่นชมจากผู้คนมากมายแต่เขามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้รับนะคะมันไม่เหมือนในอดีตอะปัจจุบันนี้อาจจะได้แหละนะแต่รู้สึกว่าทำไมถึงมีคนมายุ่งวุ่นวายเดี๋ยวจะมาตรวจสอบโน่นนี่นั่นตรวจสอบทรัพย์สินเงินทองนะเงินที่ได้มารายได้ที่ได้มาชื่อเสียงที่ได้มามันถูกต้องไหมอะไรประมาณเนี้ยเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์หรือว่าเหมือนกับกำลังจะเจอ สังคมเพื่อนร่วมงานตัดสิน นะคะ แล้วก็มองในแง่ลบนะ สร้างความเครียด คือกดดันให้กับเขา เขาไม่สามารถเนี่ยดิ้นหลุดหรือว่าหนีพ้นจากสถานการณ์ปัญหาที่ผู้คนยัดเยียดความผิดบางอย่างให้กับเขาได้ คือเขาต้องหาข้อมูล นะอะไรบางอย่างมายืนยันกับชีวิตของเขาตอนนี้ดิ้นไม่หลุด นะคะ เหมือนกับว่า ความผิดนะคะ ความผิดที่แบบ เคยใส่ร้ายคุณ เคยพูดจาไม่ดีทำไม่ดีกับคุณอ่ะ มันสะท้อนย้อนกลับหาเขาและชีวิตของเขาเรียกว่า อึดอัดนะคะ ไม่สามารถจะดิ้นหลุดจากสภาวะสถานการณ์ตรงนั้นได้ นะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย คือเขาน่าที่จะ ขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมจากคุณให้คุณให้อภัยเขา จากหนักจะได้กลายเป็นเบา หรือว่าอาจจะมีช่องทางที่จะสามารถ มาช่วยเหลือเขาได้อะไรประมาณนี้คือเขาเข้าใจว่า ความวุ่นวายความสับสนที่เขาเจอหรือว่าปัญหาที่เขาเจอมันอาจจะเกิดมาจากแรงแค้นนะคำสาปแช่งของคุณที่มีผลต่อชีวิตของเขาดวงชะตาของเขาก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะแต่มันก็ช้าไปแล้ว นะตอนนี้เขารับผลกรรมอยู่นะไปไหนไม่รอดนะคะไม่สามารถจะดิ้นหลุดออกจากสถานการณ์ปัญหาตรงนั้นได้ นะคะ อยากจะเหมือนกับว่าถ้าแบบ เป็นพลังงานของคนที่ ถ้ามีโอกาสก่อนหน้านี้นะคะก็อยากจะขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมคุณแต่มันเจอกรรมแล้วไงมันถึงได้สำนึกผิดนะคะมันก็ช้าไปก็ต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่ทำไป ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ